ครับ สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาลูกชายมาหัดใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับ กับเบ็ด 20 หลังเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งว่าสิสอนเขาใส่แบบใดเนาะครับ ครับ ตามชมตามเบิ่งเลยครับ กับมื้อนี้ใส่เบ็ด 20 หลังครับ กับเขียด 20 โตนะครับเนาะ สิพาเพิ่นมาลองเบิ่งแหละครับ ครับ ตัวแรกก็สอนเขาก่อนนะครับเนาะ ก็เห็นได้ครับ เอาละ เบิ่งเด้อลูก นี่แหย่เข้าไปในปากมันเนาะ แหย่เข้าไปในปากแล้วก็ตักขึ้นเลย ตักอย่างนี้ วิธีใส่ก็มาใส่จังซี่เลยครับนี่ อันนี้เป็นขั้นแรกเนาะครับเนาะ ขั้นแรกสอนเขาใส่ก่อนครับ แบบนี้นะ ให้มันอยู่แบบนี้นะ ครับ กลับมาเบิ่งวิธีเขาเกี่ยวเนาะครับเนาะ เขาสิเปลี่ยนบ่เนาะครับ หลังจากตัวแรกบอกแล้วครับ แหย่ไปข้างในลูก แหย่เข้าไปข้างใน แหย่เข้าไปข้างในปาก
ทำไมเนี่ย
เออ จับดีๆ ปะ จับหันมาอีกวะ
เนี่ย มันไม่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เออ ตักปากอย่างนั้นก็ได้ เออ แบบนั้นก็ได้ อ่ะ
แบบนี้
เออ อ่ะ ลองไปใส่เบิ่งครับ ก็สิให้เขาใส่เองครับ หนูใส่ตรงน้ำลึกๆ หน่อยลูก เออ ตรงนั้นแหละ เป็นบ่น้อยเนาะ เสียบอีก เสียบอีก เสียบแน่นๆ หน่อย เสียบให้มันลอยสิ ให้มันครึ่งตัวนะ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ครึ่งตัวนะ อ่ะ ถอดไหม ถอดไหม โอ้ ค่อยๆ แม่ละลูก นั่นแหละ เสียบลง ถ้ามันจมก็พันปลาย พันปลายมันหน่อย อ่ะ พันปลายมันหน่อยเร็ว
ปลายยังไงอะ
พันม้วนปลายมันไหม อ่ะ ถอดออกไหม ถอดออกไหม อ่ะ ไม่ เอา ปักใหม่เร็ว ปักใหม่ ปักใหม่ วัดก่อน วัดก่อน อันนั้นสูงเกิน เออ นั่นแหละ อีก ปักลงอีก เออ นั่นแหละ โอ้ ได้อยู่ครับ อ่ะ หลังแรก กดลงนิดนึงลูก กดคันลงนิดนึง เสียบลงอีกนิดนึง อ้าว พอ ฮะ ครับ หลังแรกผ่านไปครับ <laughs> ใช้เวลาแหน่เด้อครับเด้อ ฝึกเด็กน้อยครับ ตามชมหลังต่อไปครับ ฝึกเด็กน้อยครับ หนูแหย่เข้าไปในปากมันดีกว่า มันจะได้หายใจ อ่ะ หันมาให้พ่อหน่อย หันมาให้พ่อหน่อย หันทางนี้ เออ มันไม่ถนัดแบบนั้นน่ะ เออ ฝึกเด็กน้อยเด้อครับเด้อ
นี่เหรอ
โอ้ หน่อยเดียวเองครับ ถอดออกไหมลูก แหย่เข้าไปในปากมันน่ะ เออ นั่นแหละ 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 พอแล้ว พอแล้ว เอาใส่ตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวนี้ ลงไปอีกลูก ลงไปอีก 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 คันอะ ลงไปอีก นี่ เวลาใส่เนาะ เวลาใส่ อันนี้มาสอนเด็กน้อยครับ เวลาใส่ให้กะอย่างนี้นี่ กะอย่างนี้ นี่กะอย่างนี้แล้วก็เสียบตรงนี้นี่ ถ้ามันอันนี้ปุ๊บ นี่แบบนี้ ครับ ครับ ตามชมหลังต่อไปครับ ว่าเขาสิใส่เป็นบ่เนาะครับเนาะ หมานบ่หมานบ่ฮู้ดอกครับ ฝึกไว้ครับ ครับ มาเลยครับ อู้ พี่น้อง ช้าง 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 พี่น้อง ใส่เบ็ดยังไม่เสร็จ ช้างมาครับ ช้าง ช้าง
ไหน
นู่นครับ นู่นครับพี่น้อง ข่อยซูมให้เบิ่งเลยครับพุ่น ป๊าด ใส่เบ็ดเห็นช้างครับ นี่แหละครับ คำว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมขาด ผักกาดเน่า ขี้เมาเยอะครับ โอ้ย ข่อยเว้าผิดเด้อครับเด้อ <laughs> เอาช้างไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาลูกใส่เบ็ดก่อนครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ช้างใหญ่มากครับ บ่แม่นสิหมานบ่เนาะ ลูกชายนี่เนาะ ฝึกไว้ครับ โอ้ ช้าง ไหนเสียบยังไงลูก หันมานี่ หันมานี่ นั่นแหละ แทงเข้าปากไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เสียบ เสียบเลย เออ นั่นแหละ เข้าปากไปเลย เออ ครับ เริ่มเป็นแล้วครับ เริ่มเป็นแล้วครับ นั่นแหละ ใส่ ช้างก็มาใกล้ฮอดแล้วแหละครับ <laughs> นี่เสียบตรงดินน่ะลูก ตรงดินน่ะ
นี่เหรอ
ตรงดินนู่นนะ ข้างบนน่ะ เออ นั่นแหละ
นี่เหรอ
เออ แบบนั้นนะลูก ครับ โอ้ ช้างมาพี่น้องเอ้ย
มาฮอดท่งไฮ่ท่งนาแล้ว ฝากติดตามด้วยครับ
ช้างเท่าไหร่เนาะครับพี่เนาะ
พลายจัมโบ้ครับ
อ๋อ พลายจัมโบ้นะ ขอถ่ายหน่อยเนาะ อ๋อ
เดินเล่นตามไฮ่ตามนานี่แหละครับ
ครับ สัมภาษณ์นะครับ พลายหยังเนาะครับพี่เนาะ
จัมโบ้ครับ
อ๋อ พลายจัมโบ้เนาะครับเนาะ
มีเพจด้วย
อ๋อ มีเพจด้วย บอกเพจ เพจช่องอะไรครับ
ครับ เออ ถ้าต้องการไอ้มีลูกมีหลานบวชต้องการไอ้เอาไปแห่นาค เออ เอา
เพจชื่อจะไดเนาะครับเนาะ
พลายจัมโบ้
พลายจัมโบ้
อ๋อ พลายจัมโบ้เนาะครับเนาะ คันผู้ใดชอบผู้ใดอันนี้ก็ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ
นี่แหละ อยู่ มาย่างตามเล่นนำไฮ่นำ
อยู่ไสเนาะครับ พลายจัมโบ้อยู่ไสเนาะ
อยู่อำเภอสตึกครับ
อ๋อ สตึกบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ครับ
สตึกบุรีรัมย์ โอ้ พลายจัมโบ้ครับ โอ้ สวยงามมากครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ เจ้าของเพิ่นก็งาม
เออ เอา
พระบักอย่างใหญ่ครับ ครับ
เออ ฝากติดตามนำเด้อ
ครับ ฝากติดตามพลายจัมโบ้นำครับ
เออ ครับ
โอ้ ช้างใหญ่ ช้างใหญ่
ได้เนี่ยบ่
โอ้ พาลูก หัดลูก <laughs> พลายจัมโบ้ครับ บักใหญ่เลยครับ
นั่นเพิ่นนั่นมาขาคอเข่าบ่เนี่ย
<laughs> ครับ ตามต่อครับ ช้างไปแล้วครับ เฮาก็สอนลูกใส่เบ็ดต่อนะครับเนาะ
ที่พ่อไปเตะบอลน่ะ ใช่ไหม
มาใส่ตัวนี้ด้วย ลังหนึ่ง คือสิหมานอยู่มั้งมื้อนี้เนาะ เห็นฮอดช้างเนาะลูกเนาะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ อย่างนั้นแหละ เสียบลึกๆก่อนก็ได้ลูก ไปครับ ครับ ตามชมตามเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ฮู้งานแล้วแหละครับ ตอนนี้ก็สิใส่ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นมาชมกันตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ ครับ ตามลุ้นตามชมครับ
ว่าจะสะเดาะขาหมา หมาเตะขา